ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 389 ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เวลานี้ตัวตนในระดับสูงของหอการค้าปาฏิหาริย์ได้เดินทางมาถึงแล้ว นางสวมชุดสีขาวที่ดูสะอาดและประณีต รูปร่างสวยสง่าสมบูรณ์แบบ ผิวขาวผุดพอง ยากที่จะมีฝุ่นละอองมากล้ำกลาย เป็นเหมือนหนังเทพธิดาที่สูงส่ง ใช่แล้ว นางไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือรองประธานหอการค้าปาฏิหาริย์นั่นเอง เมิ่งชิงอู ก่อนหน้านี้ หลังจากที่ได้รับข้อความว่าฉูเทียนและเวยเวยอัน ถูกเอลฟ์จับตัวไป เมิ่งชิงอูก็ได้นำกองกำลังเผ่าคนเถื่อน ที่ได้ฝึกฝนจนกลายเป็นนักรบอสูรคลั่ง 3,000 นาย เร่งรีบเดินทางมายังเมืองเล็กออตโตแมน ในเวลานั้นเมืองเล็กระส่ำระสายอยู่เหมือนกัน เนื่องจากพันธมิตรที่เพิ่งรวมตัวกัน อาจจะแตกสลายไปได้ง่ายๆ แต่ด้วยการที่ท่านหญิงเดินทางมา จึงทำให้สามารถควบคุมสถานการณ์ให้มั่นคงได้ในที่สุด ความสามารถในการบริหารของเมืองชิงอู่นั้น ยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัย ตอนนี้เมื่อฉูเทียนกลับมายังเมืองเล็กแล้ว ถึงกับต้องประหลาดใจ เมืองเล็กแห่งนี้นั้นไม่ได้ถดถอยลงไปเลยแม้แต่น้อย ซ้ำยังรุ่งเรืองกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำ เพราะหลังจากที่เมืองชิงอู่เดินทางมายังเมืองเล็ก ก็สามารถที่จะเรียกขวัญและกำลังใจของทุกคนกลับมาได้ พร้อมกับทำการพัฒนาระบบต่างๆของเมืองเล็กขึ้นใหม่ สร้างกฎเกณฑ์ที่ดีขึ้น ทำให้เมืองเล็กแห่งนี้ดีขึ้นมาตามลำดับเลย ในเวลาเดียวกันนั้น เมืองชิงอู่ก็รีบเข้าไปทุบหน้าอกของชูเทียนเบาๆ นี่ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่ได้กลับมาซะอีกนะ คิดว่าเจ้าจะถูกพวกเอลฟ์จับตัวไปแล้ว รู้ไหมว่าข้าน่ะเตรียมที่จะนำคนบุกเผ่าเอลฟ์ไปช่วยเจ้าแล้วนะ เฮ้ย จะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรกันล่ะ ข้าที่หน้าตาหล่อเหลาถึงเพียงนี้ เมื่อเดินทางไปถึงเผ่าเอลฟ์แล้ว สาวงามเผ่าเอลฟ์มากมาย ต่างก็ต้องร้องขอข้าแต่งงานกันทั้งนั้น ข้าถึงกับต้องใช้แรงพอๆกับวัว9ตัว แล้วก็เสืออีก2ตัวรวมตัวกัน ถึงจะวิ่งหนีออกมาได้น่ะ หน้าของฉู่เทียนเนี่ย หนายิ่งกว่ากำแพงซะอีก พร้อมกับกล่าวออกมาเพิ่มเติมว่า นี่ เจ้าดูนั่นสิ แม้แต่เหล่าพิกซี่ที่งดงาม ยังต้านทานข้าไม่ได้เลย จนต้องตามข้ากลับมาที่เมืองนี้ไม่ใช่หรือ แฮชูเทียนเนี่ย หลงตัวเองชะมัดเลย ไม่คิดที่จะรักษาหน้าตัวเองเอาไว้บ้างเลยหรอ เมื่อหญิงหญิงก็กล่าวออกไปอย่างหมั่นไส้ว่า แฮหากข้าเป็นเอลฟ์แล้วก็ เมื่อเห็นเจ้าหน้าด้านเพ้อเจ้อกระล่อนเช่นนี้ ข้าคงต้องเย็บปากของเจ้าเข้าหากันแล้วเป็นแน่เลย ฮะนี่เจ้าจะโหดร้ายอะไรเช่นนั้นน่ะ สาวน้อยคนนี้เนี่ยที่จริงแล้วแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับมาตั้งหลายวันเลยต่างหากส่วนเมิ่งชิงอูเองนางก็พยายามข่มใจให้สงบหลายวันมานี้นางก็เป็นกังวลไม่น้อยกว่าน้องสาวของนางเลย เมิ่งชิงอูจึงได้รีบสอบถามฉูเทียนออกไปว่า นี่ที่จริงแล้วเนี่ยหลายวันมานี้เจ้าไปทำอะไรมาหรือทำไมเผ่าเอลฟ์ถึงได้ปล่อยตัวเจ้ามาไม่ใช่ว่าพวกเขาต้องการจะลงโทษเจ้าหรอกหรือ ฮ่าเผ่าเอลฟ์จะทำอะไรข้าได้ล่ะมีแต่จะหาผลกำไรให้ได้มากที่สุดก็เท่านั้น กับสิ่งที่ชูเทียนได้กล่าวออกมานั้นทั้งสองพี่น้องนี้ต่างก็เข้าใจได้เป็นอย่างดี เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนักอย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้สอบถามถึงรายละเอียดแล้วพวกนางถึงกับตื่นตะลึงกับโชคของฉูเทียนไม่น้อยเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้กลายเป็นพันธมิตรกับเหล่าพิกซี่และยังพบวิธีในการพัฒนาเทคโนโลยีเขตแดนจิตวิญญาณอีกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งเลย แม้ว่าพวกนางจะไม่เข้าใจในความคิดของเหล่าพิกซี่แต่เมื่อเห็นเหล่าพี่น้องพิกซี่แล้วนี่ก็ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วที่น่ารักยิ่งนักพิกซี่เหล่านี้ช่างดึงดูดสองพี่น้องตระกูลเมิ่งเป็นอย่างมากเลย ในเวลาเดียวกันเมิ่งชิงอู่ก็เดินไปอยู่ด้านหน้าเหล่าพิกซี่พร้อมกับกล่าวออกมาว่ายินดีต้อนรับสู่เมืองเล็กนะ แต่เอ๊ะดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะเหนื่อยล้ากับการเดินทางอยู่ไม่น้อยเลยณสถานที่แห่งนี้มีพลังจิตวิญญาณที่ดูเบาบางเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าเหล่าพิกซี่จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะแต่ทว่าในเวลานี้ร่างกายของพวกนางนั้นดูไม่ค่อยจะดีนักเพราะในความเป็นจริงแล้วเหล่าพิกซี่มีความละเอียดอ่อนในสภาพแวดล้อมเป็นอย่างมากซึ่งมีผลต่อชีวิตของพวกนางเมื่ออาศัยอยู่ในดินแดนที่มีพลังจิตวิญญาณต่ำมันย่อมแตกต่างจากพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพลังจิตวิญญาณมากมายอยู่แล้วนั่นจึงทำให้พวกนางในเวลานี้กลายเป็นอ่อนแอในทันที แต่ถึงกระนั้นฉูเทียนก็ได้เตรียมการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เอาไว้แล้ว ซึ่งฉูเทียนได้เตรียมการจะสร้างพื้นที่สะสมพลังจิตวิญญาณขึ้นมาโดยการนำสมุนไพรมากมายยักย้ายถ่ายเทให้กับเหล่าพิกซี่เพื่อที่จะสร้างสวนขึ้นมาใหม่และเหล่าพิกซี่ก็จะสามารถฟื้นฟูพลังได้จากนั้นพวกนางก็จะสามารถทำงานและใช้ชีวิตในเมืองเล็กแห่งนี้ได้ด้วย หลังจากที่ช่วยเหลือเหล่าพิกซี่สร้างที่อยู่ฉูเทียนก็ทำการเรียกประชุมครั้งใหญ่อย่างแรกต้องการตรวจสอบความพร้อมของแต่ละคนโดยเฉพาะพลังฝึกตนของพวกเขา โดยพลังฝึกตนของฉูเทียนได้เพิ่มขึ้นก่อนหน้านี้ซึ่งก้าวไปยังระดับปลุกดวงจิตขั้นที่9แล้วแน่นอนว่าฉูเทียนในเวลานี้สามารถล้มผู้เชี่ยวชาญในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่9ขั้นปลายอย่างเช่นโหเย่ของอาณาจักรหนานเซี่ยได้อย่างสบายเลย หรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ในระดับหนึ่งฉูเทียนก็ยังมั่นใจได้กว่า 100% ส่วนคนอื่นๆนั้นยังถือว่ามีพัฒนาการที่ช้าเป็นอย่างมาก โดยหนานกงหยุนมีพลังฝึกตนพัฒนาเร็วสุดต่อจากฉูเทียน ตอนนี้นางมีระดับปลุกดวงจิตขั้นที่ 8 แล้ว ถัดมาก็เป็นสองพี่น้องตระกูลเมิ่งที่เพิ่งทะลวงระดับปลุกดวงจิตขั้นที่ 7 ส่วนเฉินปิงหยีและตงฟางเห่าเหรินนั้นยังคงอยู่ระดับ 9 ขั้นปลายเช่นเดิม แต่ฉูเทียนก็ยังรู้สึกเบาใจอยู่เล็กน้อย เนื่องจากว่าความเร็วของทุกคนนั้นถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ในป่าแห่งความวุ่นวายแห่งนี้นั้น ยิ่งมีความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะอยู่รอดได้มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งมีความแข็งแกร่ง ก็ยิ่งมีศัตรูน้อยลง ซึ่งต้องไม่ลืมว่า ถึงจะเป็นป่าแห่งความวุ่นวาย หรือเป็นอาณาจักรหนานเซี่ยเอง ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ก็ไม่ได้มีมากมายนัก ถึงจะไม่รู้ว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้นั้นมีจำนวนมากเท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีอาณาจักรภายนอก กล้าบุกเข้ามาในที่แห่งนี้ง่ายๆเป็นแน่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร หอการค้าปาฏิหาริย์เองจำเป็นที่จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้เพิ่มมาอีก ไม่เช่นนั้นแล้วคงจะไม่ค่อยดีนัก ซึ่งตอนนี้ก็มีเพียงแค่เหวยเหวยอันผู้เดียว ซึ่งเหวยเหวยอันก็ได้รับผิดชอบหนักจนเกินไป ถึงแม้ว่านางที่มีพลังต่อสู้มากที่สุด ก็ใช่ว่านางจะรับมือได้ตลอด ซึ่งต้องไม่ลืมว่าการใช้พลังมิติของนางนั้น มันกินพลังวิญญาณไปมหาศาลเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วตามเป้าหมายของชูเทียน นอกเหนือจากการสะสมทรัพยากร ยังต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของทุกคนไปพร้อมๆกันด้วย หอการค้าปาฏิหาริย์ด้วยพื้นฐานที่สร้างขึ้นมานี้ พวกเขาจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งในป่าแห่งนี้ให้จงได้ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนัก ด้วยหอการค้าปาฏิหาริย์ที่ร่ำรวยขึ้นมาเรื่อยๆ และยังมีฐานการผลิตที่แข็งแกร่งในอาณาจักรหนานเซี่ย พร้อมกับที่สะสมทรัพยากรมากมาย ที่เพียงพอจะสร้างผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ได้อีกหลายคน ตอนนี้ก็ได้ก้าวเข้ามาสร้างเมืองเล็กภายในป่าแห่งความวุ่นวายแล้วด้วย พวกเขาที่มียาทิพย์ในระดับ2เป็นจำนวนมาก แม้แต่สมบัติรวมกันทั้งหมดของอาณาจักรหนานเซี่ยในเวลานี้ ก็ยังไม่สามารถเทียบกับพวกเขาได้เลย แน่นอนว่าต่อไปมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วย โดยหลังจากนั้นไม่นาน ฉูเทียนได้ทำการเตรียมสุราเทพธิดาเป็นจำนวนมาก เพื่อจัดเตรียมทำให้ทุกคนก้าวข้ามคอขวด ทะลวงไปยังระดับเขตแดนผู้แท้ โดยมีเหล่าพิกซี่ที่คอยช่วยเหลือในการเลื่อนระดับให้เป็นไปได้ด้วยดี และยังมีอะไรต้องกังวลอีกหรอ ว่าทุกคนจะไม่สามารถเลื่อนระดับได้ หลายวันต่อจากนั้น ฉูเทียนก็ได้ดำเนินแผนการเพิ่มพลังฝึกตนของทุกคนในทันที ผ่านไปหลายๆวัน ท่านหญิงเมิ่งชิงอู เมิ่งหญิงหญิง หยุนเหยา และเฟิงไฉเตี๋ย ทุกคนต่างก็สามารถทะลวงระดับได้ถึง2ขั้น ก้าวไปยังระดับปลุกดวงจิตขั้นที่8กันได้ทุกคน ส่วนหนานกงหยุน นางก็สามารถเลื่อนระดับไปยังเขตแดนปลุกดวงจิตขั้นที่9ได้ในที่สุด ส่วนเฉินปิงหยีและตงฟางเห่าเหรินพวกเขาทั้งคู่หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษฉู่เทียนไม่เพียงแต่ปรุงยาในระดับศักดิ์สิทธิ์ให้เฉพาะแต่ยังได้เตรียมสุราเทพธิดาให้อีกด้วยพร้อมกับให้เหล่าพิกซี่ช่วยเหลือในการบำเพ็ญเพื่อช่วยให้พวกเขาทั้งสองทะลวงคอขวดที่ยากกว่าปกติได้ตอนนี้คนทั้งสองได้ปิดตัวบำเพ็ญตนเองอยู่ตามที่ฉู่เทียนคาดการณ์นั้นตอนนี้น่าจะผ่านกระบวนการมากกว่า 80% แล้วคาดว่าอีกไม่นานจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆทุกๆคนในเวลานี้มีพลังเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว ขอเพียงแค่ 1-2 เดือนด้วยความเร็วเท่ากับตอนนี้พวกเขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้อีกหลายคนเลยในเวลานั้นหอการค้าปาฏิหาริย์ก็จะสามารถเข้าร่วมการแข่งขันกับเหล่าผู้มีอำนาจในระดับสูงที่มีนับร้อยเผ่าพันธุ์ในป่าแห่งความวุ่นวายนี้ได้ ในขณะที่ฉู่เทียนกำลังคิดอะไรหลายๆอย่างอยู่วางแผนในการเตรียมการอยู่นั้นทันใดนั้นเองเมืองชิงอู่ก็ได้เข้ามาพบกับฉู่เทียน ข้ามีบางสิ่งบางอย่างอาจจะช่วยเหลือเจ้าได้ ท่านหญิงกำลังจะมอบสิ่งใดให้กับข้าอย่างนั้นหรือ ในขณะเดียวกันท่านหญิงก็นำดาบดำออกมาจากถุงเก็บของก่อนที่จะยื่นมันให้กับฉู่เทียน ฉู่เทียนถึงกับเพ่งพิจจ้องมองอยู่นานเหมือนกันจากนั้นเขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังที่แข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในอาวุธชิ้นนี้ โอ้ดาบนี้ เอ๊ะมันเป็นอาวุธของผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ของอาณาจักรเฉวียนหยงอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วมันคือดาบเพลิงใต้พิภพเป็นอาวุธของหมาหลีมู่ของอาณาจักรเผ่าเฉวียนหยงข้าคิดว่ามันอาจจะช่วยอะไรเจ้าได้บ้างมันเป็นศาสตราวิญญาณสื่อสารดวงจิตซึ่งเป็นดาบวิเศษที่เผ่าเกอตี้ยีสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ โดยอาวุธวิเศษชิ้นนี้ย่อมเลือกผู้เป็นนายที่เหมาะสมท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครใช้ได้แต่ทว่าก่อนหน้านี้ข้าได้ส่งให้เหล่านักวิจัยศึกษาดาบนี้แล้วซึ่งพบว่ามันมีพลังเปลวเพลิงที่ไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ข้าเลยคิดว่ามันจะช่วยเพิ่มวิชาบำเพ็ญของเจ้าได้ งั้นหรือ เดี๋ยวข้าจะลองดู ในตอนนั้นฉู่เทียนก็นำดาบเพลิงใต้พิภพและกระบี่อเวจีออกมา อาวุธทั้งสองก็ได้สัมผัสกันเบาๆแม้ว่าจะไม่ต้องใช้พลังวิญญาณกระตุ้นแต่เหมือนว่าอาวุธทั้งสองนั้นจะมีความแหลมคมเป็นอย่างมากเพียงพริบตาเดียวก็เกิดเป็นประกายสายฟ้าที่พวยพุ่งออกมาพลังทั้งสองกำลังผลักกันไปมาอยู่ราวกับว่าต้องการจะดูดซับพลังของกันและกันและดูเหมือนว่าอาวุธทั้งสองนั้นจะเป็นอาวุธที่ปฏิปักษ์กันอย่างรุนแรงต่างฝ่ายต่างก็ต้องการที่จะกลืนกินอีกฝ่ายไป ใช่แล้ว มันเป็นความจริงที่ว่า ดาบเพลิงใต้พิภพและกระบี่อเวจีนั้น มันแทบจะเหมือนเหมือนกันเลย โดยดาบเพลิงใต้พิภพนั้น ดูเหมือนว่าจะมีดวงจิตเปลวเพลิงอยู่ด้วยเหมือนกัน หากเดาไม่ผิดแล้วก็ คงจะเป็นดวงจิตเปลวเพลิงทมิฬซึ่งเป็นจิตวิญญาณแห่งความมืด นับว่าเป็นคู่ต่อกรที่สูสีกันเลยทีเดียว หนึ่งจิตวิญญาณแห่งสวรรค์ และอีกหนึ่งจิตวิญญาณแห่งความมืด ดูเหมือนว่าทั้งสองอย่างนี้ต่างก็เป็นศาสตราวุธประเภทเดียวกัน แต่ทว่าเพลิงแห่งความมืดนั้นเป็นพลังงานแห่งความตาย แม้ว่าทั้งคู่จะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย แต่ก็เป็นสายพันธุ์เดียวกัน มันมีพลังที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกันเลย หลังจากที่พลังของทั้งสองได้เข้าปะทะกัน ชูเทียนก็พอจะคาดเดาได้ว่า ดาบเพลิงใต้พิภพและกระบี่อเวจีนั้น มีพลังที่แตกต่างกันไม่มากนัก หากว่าอีกฝ่ายสามารถกลืนกินอีกฝ่ายได้แล้วก็ พลังของมันจะเพิ่มพูนขึ้นมาเป็นอย่างมากเลย ยอดเยี่ยม ท่านหญิงเนี่ยได้มอบของขวัญชิ้นนี้มาให้ข้าได้ถูกเวลาจริงๆ ชูเทียนก็แสดงท่าทางซาบซึ้งเป็นอย่างมาก หลังจากที่กล่าวเสร็จไม่กี่คำ ชูเทียนก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เขารีบปิดตัวฝึกฝนในทันที วิชาบำเพ็ญของชูเทียนในเวลานี้ได้มาถึงคอขวดแล้ว จำเป็นต้องใช้เวลาอีกนานถึงจะสามารถข้ามผ่านได้ ด้วยเพลงกระบี่อเวจีนั้นได้มาถึงเขตแดนประสบผลที่ใหญ่ยิ่งเป็นเอกลักษณ์แล้ว ตอนนี้จึงเป็นการยากลำบากมากๆ ที่จะหาวัตถุดิบทรัพยากรที่จะนำมาใช้ในการฝึกฝน ซึ่งไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่า เขากลับได้พบกับสิ่งของชิ้นนี้ที่ช่วยเพิ่มวิชาบำเพ็ญของเขาขึ้นมาได้ ซึ่งหลังจากนั้นชูเทียนได้ปิดตัวอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งในหุบเขา พร้อมกับที่กุมกระบี่อเวจีเอาไว้แล้วก็เริ่มฝึกฝน อาวุธทั้งสองอย่างที่อยู่กับชูเทียนนั้น ต่างก็เป็นศาสตราวุธที่ทรงพลัง ท้ายที่สุดแล้วจะเป็นฝ่ายไหนที่ถูกกลืนกิน โดยฉูเทียนก็ได้คิดว่ามันจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน เขาจึงได้ทำการกระตุ้นอาวุธทั้งสอง ปล่อยให้มันปลดปล่อยพลังต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงรุนแรง พลังเปลวเพลิงสีขาวม่วง และสีดำม่วง ทั้งสองต่างก็ปลดปล่อยพลังต่อกรข่มกันไปมา พลังทั้งคู่ที่รุนแรงนี้ได้ต่อสู้กันสุดกำลัง รุนแรงขึ้นเป็นอย่างมากหลายสิบเท่าเลยคลื่นพลังนั้นได้ปลดปล่อยออกมา ฉีกกระชากเศษหินรอบๆให้แตกสลายกลายเป็นผุยผง ถึงกับทำให้ผืนปฐพีสั่นสะเทือนเลย มันช่างเป็นพลังที่รุนแรงยิ่งนัก หากไม่เพราะเวลานี้ ชูเทียนมีพลังอยู่ในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่9แล้วแล้วก็ บางทีเขาคงจะไม่สามารถควบคุมพวกมันเอาไว้ได้อย่างแน่นอน ในเวลานี้เปลวเพลิงที่รุนแรงสองสายกำลังต่อกรกันไปมาไม่หยุดหย่อน พร้อมกับที่ขยายพลังออกมาเรื่อยๆอีกหลายเท่า เปลวเพลิงกระบี่อเวจีนั้น ดูเหมือนว่าในตอนนี้กำลังค่อยๆได้เปรียบอย่างช้าๆ หากว่าเป็นจิตวิญญาณเพลิงธรรมดาก็คงจะถูกกลืนกินไปแล้ว แต่ว่านี่คือจิตวิญญาณเปลวเพลิงแห่งความมืดที่ไม่ธรรมดา พลังและคุณภาพของทั้งคู่นั้นไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลย แล้วใครจะชนะนั้นน่ะหรอ แทบจะไม่สามารถบอกได้เช่นกัน เพราะเปลวเพลิงอเวจีนั้นก็ไม่ใช่เปลวเพลิงธรรมดาด้วย แต่เป็นเพลิงอเวจีที่ได้จากการสกัดกลั่นจากราชันพูดมานับพันปี และยังมีการรวมพลังพิเศษของอสูรโลกันเข้ามาด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้มันได้กลืนกินเปลวเพลิงสีมรกตของอสูรกายเพลิงโลกันเข้าไปนั่นเอง ดังนั้นแล้วจึงมีพลังของเพลิงอสูรกายอีกอย่างหนึ่ง และจิตวิญญาณของมันก็ได้เติบโตจนสามารถสร้างร่างมนุษย์ขึ้นมาได้ เป็นแก่นชีวิตที่มีภูมิปัญญาเป็นของตัวเอง แน่นอนว่ามันย่อมเหนือกว่าเปลวเพลิงทมิฬอยู่แล้ว ซึ่งในท้ายที่สุดนั้น ดาบเพลิงใต้พิภพก็ไม่สามารถต้านทานได้ ในเวลานี้เองมันได้ถูกกระบี่อเวจีดูดกลืนไปทั้งหมดแล้ว และมันก็แตกสลายออกเป็นเสี่ยงๆด้านหน้าของฉู่เทียน ดาบเพลิงใต้พิภพได้หักออกไปหลายส่วน โดยที่กระบี่อเวจีได้ดูดกลืนเปลวเพลิงสีม่วงดำพร้อมกับปลดปล่อยคลื่นพลังสีขาวม่วงออกมาไม่หยุดหย่อน หลังจากที่กระบี่อเวจีได้ดูดกลืนดาบเพลิงใต้พิภพแล้ว จิตวิญญาณของกระบี่ก็เพิ่มขึ้นมาไม่หยุดเลย พลังที่ทะยานนั้นเกินขีดจำกัดไป ราวกับว่าจะไม่มีที่สิ้นสุด มันพวยพุ่งลุกโชนเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ครูนทันใดนั้นเองขุนเขาขนาดใหญ่ถึงกับสั่นไหว แล้วก็เกิดประกายแสงวับวาวที่ไม่ธรรมดา พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ฉู่เทียนถึงกับสามารถรับรู้ได้ถึงจิตวิญญาณกระบี่โหยหมิงในเวลานี้เลย คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะก้าวไปถึงเขตแดนภูตแท้แล้ว นั่นก็หมายความว่ากระบี่อเวจีได้ถูกยกระดับขึ้นไป ตอนแรกนั้นมันเป็นศาสตราวิญญาณสื่อสารดวงจิตในระดับ2ซึ่งตอนนี้มันได้กลายเป็นศาสตราวิญญาณสื่อสารดวงจิตในระดับ3ไปแล้ว โห ศาสตราวุธสามารถเลื่อนระดับได้ด้วยหรือนี่ เหล่าช่างฝีมือมากมายต่างก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แต่ถึงกระนั้นเดิมทีนี้กระบี่อเวจีเองก็เคยเป็นศาสตราวุธสื่อสารดวงจิตในระดับ3มาก่อนตั้งแต่แรกแล้ว แต่ด้วยมันถูกผนึกเอาไว้ในสุสานศพทมิฬหมื่นปีมาเป็นเวลานาน ดังนั้นมันจึงยังไม่ตื่นเต็มที่ แต่ในเวลานี้พลังของมันได้ฟื้นฟูโดยสมบูรณ์แล้ว และด้วยเม็ดพลังอเวจีที่ได้จากราชันพูดที่มีอายุนับพันปี พร้อมกับกลืนกินอสูรกายเพลิงโลกันและยังมีจิตวิญญาณแห่งความมืดจากดาบเพลิงใต้พิภพเข้ามาอีก ในเวลานี้ศักยภาพของมันเหนือกว่าเมื่อก่อนมาก บางทีอาจจะเป็นการวิวัฒนาการไปอีกระดับก็เป็นได้ หลังจากที่กระบี่อเวจีได้ดูดกลืนจิตวิญญาณเพลิงแห่งความมืดเข้าไป พลังส่วนเกินเองก็หลั่งไหลเข้ามาในร่างกายของฉูเทียนทั้งหมดด้วยทำให้พลังของเขาเลื่อนระดับจากระดับปลุกดวงจิตขั้นที่9ไปยังระดับปลุกดวงจิตขั้นที่9ขั้นปลายแล้ว และสิ่งสำคัญที่สุดนั้น วิชาบำเพ็ญกระบี่อเวจีเองก็ได้ทะลวงผ่านประสบผลที่ใหญ่ยิ่งเป็นเอกลักษณ์ไปยังเขตแดนเข้าสู่ขั้นสมบูรณ์แบบขั้นสุดไปแล้ว นั่นจึงทำให้เพลงกระบี่ลับของฉูเทียนได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว กล่าวได้ว่าวิชาลับกระบี่อเวจีได้ก้าวไปถึงระดับสูงสุดแล้วนั่นเอง